ครั้นถึงเข้าที่บรรทมสินธุ์ กลางมหาวารินกว้างใหญ่ เหนือบัลลังก์หลังนาอำไพ สะกดใจร่ายเวทพิธีการ บังเกิดเป็นปทุมเกสร อรชรรับแสงพระสุริฉานขึ้นในอุทรแล้วเบิกบาน มีพระกุมารโฉมยง อยู่ในห้องดวงโกเมศ ดังพรหมเรืองเดชครรไลหงส์ จึงพระจักรฤทธิ์ฤทธิรงค์ อุ้มองกุมารนั้นเหาะมา ครั้นถึงจึงตรงเข้าไปเฝ้า พระเป็นเจ้าสามภพนาถา ถวายองค์เยาวราชกุมาราแล้วทูลความซึ่งฆ่าอสุรีเมื่อนั้น พระสยมภูวนาถเรืองศรี ชื่นชมโสมนัสยินดี จึงมีวาจาอันสุนทร ซึ่งหิรันนั้นม้วยบรรลัย โลกได้เป็นสุขสโมสร อันองค์กุมารฤทธิรอนก็วงพระสี่กรผู้ศักดา เป็นต้นกษัตริย์อันประเสริฐ ล้ำเลิศจรรโลงในเหล่งหล้า จะได้ดับเข็ญเย็นโลกา ในไตรดายุคครั้งนี้ ตรัสแล้วมีเทวองค์การ สั่งท้าวมักวานเรืองศรี จงลงไปสร้างธานีในที่ชมพูอันโอฬาร เมื่อนั้น หัสไนยเจ้าไตรตรึงสา น้อมเสียนรับสั่งพระอิตรา มาสู่มหาเวไชยันต์ ครั้นถึงสถิตเหนืออาน สั่งมาตุลีรังสรรค์ ให้เกณฑ์ฝูงเทพเทวัน จะพากันไปสร้างธานี เมื่อนั้น พระมาตุลีเรืองศรี ก้มเกล้ารับสั่งด้วยยินดีถวายอัญชุลีแล้วออกมา จึงจัดหมู่เทพบริวาร ล้วนปรีชาชาญแกล้วกล้า หมู่หนึ่งถือหางมยุรา นำหน้าเสด็จปตจร หมู่หนึ่งถือธงสีม่วง พุดดวงเป็นรูปไกรสอน หมู่หนึ่งถือธงมังกร สีเขียวอรชรพรายพันธุ์ หมู่หนึ่งถือดวงปทุมมาส สามดอกโอภาสฉายฉายฉัน ห้อมล้อมพญาเอราวัณ พร้อมกันคอยเสด็จจลี